สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับครูนิวกันอีกนะคะ นักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะได้กลับไปฝึกฝนหาผลคูณเพิ่มเติมกันไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะครูมีสถานการณ์มาให้นักเรียนช่วยหาคำตอบค่ะคุณแม่ค่ะบริจาคหนังสือสองกองกองละยี่สิบสี่เล่มค่ะคุณแม่บริจาคหนังสือทั้งหมดกี่เล่มค่ะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาผลคูณได้อย่างไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะนี่เลยค่ะสองคูณยี่สิบสี่เท่ากับเท่าไหร่เอ๊ะแล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เอาละค่ะคราวนี้นักเรียนพอจะจำอุปกรณ์นี้ได้ไหมคะนี่คือแผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วยค่ะเราจะลองมาจัดพร้อมกันค่ะ
นักเรียนคะ สองคูณยี่สิบสี่ คือ สอง กลุ่มของ ยี่สิบสี่ แสดงด้วยแผ่นตารางดังนี้ จากนั้นเรามอง สอง กลุ่มของ ยี่สิบสี่ เป็น สอง กลุ่มของ ยี่สิบ กับ สอง กลุ่มของ สี่ ได้ ดังนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่า สองคูณยี่สิบสี่ จึงคิดจาก สองคูณยี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ รวมกับ สองคูณสี่ เท่ากับ แปด ดังนั้น สองคูณยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่สิบบวกแปด เท่ากับ สี่สิบแปด ค่ะ
คราวนี้ค่ะครูจะพานักเรียนมาแนะนำวิธีหาคำตอบการคูณในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะเราเรียกว่าการตั้งคูณค่ะโดยค่ะเราจะต้องคูณใน หลักหน่วยและหลักสิบมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเราลองมาดูพร้อมกันค่ะ
นักเรียนพอจะจำการสลับที่การคูณได้ไหมคะ ดังนั้น สองคูณยี่สิบสี่ จะเท่ากับ ยี่สิบสี่คูณสอง ซึ่งในการเขียนการตั้งคูณ เราจะนำจำนวนสองหลักเขียนก่อน ดังนั้นเราจึงเขียน ยี่สิบสี่ เป็นตัวตั้ง ตามด้วยเครื่องหมายคูณ และใส่ตัวคูณที่เป็นจำนวนหนึ่งหลัก เราก็จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ
ขั้นที่หนึ่งนะคะเราจะคูณในหลักหน่วยก่อน สองคูณสี่หน่วยได้กี่หน่วยคะนักเรียน ได้แปดหน่วยเราก็จะเขียน แปดในหลักหน่วยค่ะขั้นที่สองคูณในหลักสิบค่ะ สองคูณสองสิบได้ สี่สิบเขียนสี่ในหลักสิบดังนั้นคุณแม่บริจาคหนังสือทั้งหมดกี่เล่มคะ สี่สิบแปดเล่มค่ะนักเรียนคะจากที่ครูเกริ่นนำวิธีการหาคำตอบในข้างต้นนี้นักเรียนทราบไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาหาผลคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักโดยการตั้งคูณค่ะคราวนี้ค่ะนักเรียนลองช่วยครูหาคำตอบอีกสักข้อสิคะสิบสามคูณสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เพื่อให้นักเรียนหาผลคูณตามขั้นตอนการตั้งคูณค่ะโดยให้คูณในหลักหน่วยก่อนแล้วคูณในหลักสิบดังนี้ค่ะ เอาละค่ะขั้นที่หนึ่งค่ะ เราคูณในหลักหน่วยก่อนเราจะได้ตัวเลขใดคูณกันคะ สามคูณสามหน่วยได้ เก้าหน่วยเขียนเก้าในหลักไหนคะนักเรียน เก่งมากค่ะเขียนเก้าในหลักหน่วยขั้นที่สองค่ะเราจะคูณในหลักสิบ สามคูณหนึ่งสิบได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะสามสิบเราก็จะเขียนสามในหลักไหนคะในหลักสิบค่ะ เอาละค่ะหากครูค่ะเอาชื่อหลักออกค่ะนักเรียนลองหาคำตอบกันอีกทีสิคะได้คำตอบเท่าเดิมหรือไม่คะคูณในหลักหน่วยก่อน สามคูณสามหน่วยได้ เก้าและ สามคูณหนึ่งสิบได้ สามสิบคำตอบก็คือสามสิบเก้าค่ะ เอาละค่ะยังได้คำตอบเดิมคราวนี้ค่ะลองมาหาคำตอบกันอีกสักข้อค่ะ หาผลคูณโดยการตั้งคูณของสี่คูณแปดสิบเท่ากับเท่าไหร่ค่ะนักเรียนคะนักเรียนว่าในการตั้งคูณถ้าครูเขียนตัวเลขสี่ขึ้นก่อนแล้วคูณด้วยแปดสิบจะได้คำตอบเท่ากับถ้าครูเขียนจำนวนแปดสิบคูณด้วยสี่ไหมคะ เก่งมากค่ะได้คำตอบเท่ากันค่ะในการตั้งคูณจะเขียนจำนวนใดขึ้นก่อนก็ได้ค่ะแต่เพื่อความสะดวกนะคะเราจะเขียนแปดสิบขึ้นก่อนค่ะขั้นที่หนึ่งเราจะคูณในหลักหน่วยเช่นเดิมขั้นที่สองเราก็จะคูณในหลักสิบดังนั้นสี่คูณแปดสิบเท่ากับ สามร้อยยี่สิบค่ะจากวิธีการหาผลคูณนักเรียนพอจำเห็นวิธีไหมคะว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร การหาผลคูณโดยการตั้งคูณให้คูณในหลักไหนก่อนคะนักเรียนเก่งมากค่ะให้คูณในหลักหน่วยก่อนแล้วจึงคูณในหลักสิบค่ะนักเรียนคะหลังจากที่ครูได้แนะนำวิธีการหาผลคูณโดยใช้การตั้งคูณแล้วคราวนี้ค่ะนักเรียนลองหาคำตอบด้วยตัวเองสิคะข้อนี้ค่ะสองคูณสี่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่ลองหาคำตอบดูค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เราเขียน สี่สิบเอ็ด เป็นตัวตั้งก่อน คูณด้วย สอง
ขั้นต่อมาค่ะ คูณในหลักหน่วย สอง คูณหนึ่งหน่วย ได้สอง เขียนสองในหลักหน่วย
ขั้นที่สาม คูณในหลัก สิบ สอง คูณ สี่สิบ ได้ แปดสิบ เราก็จะได้ แปด ในหลัก สิบ สรุปได้ว่า สอง คูณ สี่สิบเอ็ด เท่ากับ แปดสิบสอง ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน วันนี้สนุกกันไหมคะ ครูก็หวังว่านักเรียนจะสนุกและได้รับความรู้เกี่ยวกับการหาผลคูณจำนวน สอง หลักกับจำนวน หนึ่ง หลักโดยการตั้งคูณค่ะ วิธีการทำทำอย่างไรนะคะจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก โดยการตั้งคูณต้องคูณในหลักหน่วยก่อนแล้วจึงคูณในหลัก สิบ จบบทเรียนวันนี้แล้ว อย่าลืมไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับวันนี้ ครูนิวขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ